สบายดีป่าลุงสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อบ่ฟังไทยหรือฟังลาวหรือต่างประเทศเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านท่านผู้ชมทั้งหลายมื้อนี้กับพ่อกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้องหลังจากพ้นตกเศร้าเนาะดำนาขึ้นมาแล้วกะยังลกกะพี่น้องเอ้ยไว้ดำมื้ออื่น อืม กะยังลกกะกะมัดทั้งทั้งลกทั้งมัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิมัดกล้าอยู่
ยังไม่ได้ขึ้นจังหน่อยพุ่นแหละ เพราะว่าขั้นสิขึ้นพันมืออื่นบ่มีกล้าดำพี่น้องเอ้ย ซอยกันอีกก่อน พอน้องมินนี่เพิ่นเป็นผู้ลก แม่ต้าสิเป็นคนมัด
ซ่องได้น่ะซ่องได้
ช่องแม่ต้า
ถามพอมินนี่ดูได้จักตาละก้าเจ้า
สบายดีซ่องเมตา
ถามพอมินนี่ดู ถามพอมินนี่ได้จักตาแล้ว
ไปจักตาเลยก้าเจ้าน่ะพอมินนี่
สี่
อ้าว
สี่ตาพ่อพนา
มันห่างป้าบ่น่าสิพ่อดอก
โอ้ยท่านบอกพ่อแล้วมาซื้อเอาเด้อ ก็แม่น้องเพนสิขายอยู่
เซ็นละไว้แล้วกันมาซื้อกันมาซื้อก็ได้มาเซ็นละไว้
อ้าวเซ็น
ไอ้ยัง ไอ้มาสบอง
มัดกล้าไว้ดำนามื้ออื่นจ้า
บ่มอดไอ้ยัง
ดำทางใดป้ามื้ออื่นน่ะ
ห้องยัง
มันเนาะอย่าง มัดกะพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็หลายหลายพี่น้องยังบ่ได้ขึ้นคือกัน
อืม
พูดไปรถ
ไปโทรไปเบิ่งทีมงานเฮาสัมภาษณ์เบิ่งเป็นจังได
เป็นจั่งใดทีมงานเฮา
ม่วนม่วนม่วนโลกานี่นะสบายด
ม่วนม่วนนะ โลกีกาแข่งฝนบ่
โลกาแข่งฝน แล้วก็ปัญญาสังฆาเพราะ
สบายดีป่ะลุง
อืม
หนาวแห้ง
หนาวแฮง
ตอบจ้า
ร้อยสามสิบบาท
ไอ้แคทโลกกาหรือโลกหญ้าไอ้แคท
คนกาลูกสิบบาทเก้าบาท
จ้าสบายดีพี่น้อง
แม่ลูกโลกได้จังหมัดแล้วไหมนะ
ฮะ
ได้จังหมัด
หญ้าลายพี่น้องเอ้ย
เจ็ด
อืม
โลกเทละเซน
สิบ เจ็ดสิบ
ท่านผู้บ่ฮู้ก็สิ
อืม
จ้า
ว่าขี้คาด
น้ำก็บ่มีเนาะ เปียกๆนะนี่
อืมน้ำก็บ่มีพอดีปูด
แม่ขอได้ไหมคะ
เออลกยาก
สามสี่หมัดนั่นแหละ
เมื่อ เมื่อ
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย ไปไหน รถตัวได้สาม เป็นยัง โอ้ยกูจะเผาไฟทิ้งมันนี่แหละ
นั่นสาวจ้อยนะลกกะอยู่ผู้เดียว
กระเป๋ากระเป๋ามันก็มาลายแทนนะดำ
ดำดำ
ย่ามเลยขึ้นไปเอาหมด
ดำปลาเกาป่าปลาดำป่า
พี่น้อง
ปลาเกาป่าปลาดำป่า
ขึ้นด้านหน้ามาลกกาต่อพี่น้องเว้ย
ดำนาแล้วขึ้นมาลก
บ่ได้ดำแล้วทิ้งมือนะ
กาต่อ
บอกวิมันย่อมแล้วมันว่า
แต่มันมันไม่ใช่
<laughs>
บ่มืออื่นนะบ่มาแล้วเขายอมแล้วมันว่า
แล้วมันสิมาได้ไหน เอารถเจ้าหาหน้าเมือ
ให้ไปส่งรถให้พ่อเขา
พอมันโทรมาจะบอก
ลกกะกับทีมงาน
บอลำ ขายรถแล้ว
ปงไว้แล้วครับ
หลังจากดำนาแล้วก็ขึ้นมาลกกะ
เอาพี่น้องยืนเลยได้บัน
นี่ไอ้แคทยืนเลย
โอ้โหลังโอ้โหไหลเลย อ้าวใส่พุ้ยอีกเลยตายโลดจ้า
นั่นที่ใส่
ที่จะมาหวานเช้ามือวานนี่วะ หวานมือก่อนนี่
เพื่อเพื่อโลกห่างมันจะยาวแล้ว
ใส่พุ้ยโอ้ยใส่โลดใส่โลด
จอดจำเลย
ใส่แล้วนะไอ้แคทพุยลายอ่ะ
สามมือใส่หนึ่ง ใส่ว่าพ้นพุ้ยถือก็ได้ ใส่ยุถือ
ใส่โลดใส่โลด
โลดโลละสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เล็ก
อุ้ยยังคือแพงแค่เดียวนี่
เร่ง
ทีมงานลกกามันนี่
เลือกงา
เลือกหญ้า
ซื้อทำไม
เลือกงาน
สีขาวแต่ว่า
กะกะหญ้าหลายแท้ๆ
ถ้าจอยกับบ่เปิดเผยหน้าบ่เปิดเผยตาเนาะสาวจอย
เจ็ด
เห็นว่าหน้าขาวกับบ่เปิดจักดี
หน้าดำพี่น้อง
อุ้ย ย่านหน้าดำพี่น้องเอ้ยเบิ่งแดดกับบ่แดดยังย่านหน้าดำสาวจอยนั่น
ได้ธงยังน้องดำเดี๋ยวนี้นะ
ไปเคอรี่ทงทง
ฮะ หนาว
ดำหนาวแล้วปลาลุง
นางดำหนาวพี่น้องเอ้ย พี่น้องสาวจอยเอ้ยให้ลูกชายใกล้กับบ่ได้เนาะ
น้ำก็ไปควักข้อ
บางแน่พี่น้อง
ฮะ
สาวจอยนั่นลูกชายใกล้กับบ่ได้
เออ สิยับออกก่อน
วันนั้นของ
ของ
เอ๊ะ
ลุงกับบ่ฮู้เรื่องยังเลยลุงก็ได้
ถ้าจอยใจแข็งนะถ้าจอย
เออ
ไปอยู่กลางเสาจอย
ผู้บ้ามังห่อเพื่อกับ นั่ง
พอพอน้องพอน้องมิ้นก็อยากเป็นก้างควงคอน้อยหนึ่ง
ซิกไส้นี้เลย
บ่แม่นหยังดอกอันซีอันนั้นได้กับอันที่อันคุยคุยอันให้ร้านแหน่ ผู้เป็นเออเป็นผู้เป็นผู้ติดต่อก็ได้
ได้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  เดี๋ยวจะเป็นพอซื้อให้ดอก
เออ เป็นหมอสื่อให้บ่จ้ะ
เป็นพอซื้อให้
สาวจอยแม่ยาเปิดให้เลยนะฮะ
อืมเปิดให้ก็บ่ฮับจักสิว่าแนวใดสนะ
ไฟเขียวอะไรเนาะ
ข้าวคาบและคาบได้
อืม อ้าวน้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยสาวจอยน่ะบัดผัวเขาพอยากได้บัดลูกชายแม่ต้าน่ะนะโสดก็บ่อยากได้ โอ้ยพี่น้อง ลูกชายแม่ต้าบ่รอยอมหลับพี่น้องเอ้ย
เออแบบเธอว่าเธอบอกสนั้นเลือกกล้าเธอเลือกแล้ว
บัดซิแหละพี่น้อง
บ่บ่แม่นสเปคเพิ่นบ่จัก
ย่านอยู่ เพราะว่าลูกชายแม่ต้าบ่แม่นผัวเขาพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นกะบ่รอบ่ได้นางก็เลยบ่ซอบ นางบ่ซอบอวบๆขาวๆอ้าว
มา ผัวเขาคือเป้าหมายเพิ่นว่า
<laughs> ผัวเขาคือเป้าหมายว่าจ้ะพี่น้อง
ผัวเขาคือเป้าหมายเลยเนาะ น่ะ
เออว่าจ้ะพี่น้องโอ้ยถึงใจซะจอย ไหนเด้ บ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย สิได้ลูกชายขายตลาดน้อยเลยแหละมาจีบคะแนนนี่นะ
ต้องผู้นั่นโลด
เออคันว่าผัวเขาคือเป้าหมายอีหลีก็ได้
ยังก็
เพิ่นว่าผัวเขาน่ะคือเป้าหมายเฮาว่าสิให้ลูกชายผู้ขายตลาดน้อยแล้วมาจีบเอานั่นมื้ออื่นเด้อว่าซั่น
หมอตานะ
เออ
อะไรสเปคหมอนะเนาะ
เออมามื้ออื่นเด้อว่าซั่น
รวบยาวข่าวดีมาหมักนั่น
อืม
บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ต้าบ่ได้เงินเท่าลายมืออะไรได้
ฮะ
หมอตาบ่ได้เงินเท่าลายมือ
ไปดำหน้าซอยหญ้านะไปไปเห็นผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
อ้าว อ้าว
เอ้า
เลยไป กายตะกะหญ้า
อ้าว
โลกานะผู้บ่าว
<laughs> ไปฮอดอยู่ไสบัน
ผู้บ่าวผู้บ่าวผัวเขา
อ้าว ย่าจังมาน้อยใจเอานี่
โอ้ยกุ้งนั่นแม่นวะ
อืม
เออมันยาวข่าวดีเฮ้ย ที่แรกมาดำน้ำกันยังสนใจ
ก็บ่ได้ยาวก็บ่ได้เขาดี
คือหมักวะ
ชอบ
มีสเปค
มันก็บ่ได้จุ้งดอกมันหักซอก
ขาวอวบหน้าตาดีเนี่ย
มันเข้าสเปคตากันยังวะ
ฟังเสียงชอบ
เออสอบประสานพี่น้องเอ้ยย่าจังมาน้อยใจเอานี่
บ่ไปซอยชะหญ้านะไปไปซอยผู้บ่าว
มันหว่าบ่
อ้าว
บ่ทันในโลกมืออื่นมือฮื้อเฮ้ย
พี่น้องเอ้ยนางน่ะใส่กรุ๊ปแล้วยังบ่ซ้ำมันวอมปิดวอมก็ไปอีกพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดได้
ว่าแต่มันหว่า
ตอนนี้อบผิวอบผิวกับอบรถซะจ่อยเอ้ย โอ้ยน้องดำก็บ่ได้หนาบ่ได้รังยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยอยู่
บายดีจ้ะ
ยังบ่ได้สิเพิ่นสิย่างความภาคหวย
คนดำคือหลายบอก คือมาโลกคือบ่
อ้าวเจ้ากระสร้างว่าหลายคือจังว่าคนขาวก็มีอยู่หลายคนบ่ดำเลยนะดำแต่เจ้าหั้นแล้ว <laughs> ตาย
ห้ามเอ้ย
พี่น้องเอ้ยลูกชายแม่ตาเบิดซิดแล้วสาวจอยบ่มักพี่น้องเอ้ย อืม
บ่แม่นสเปคเพิ่น
แม่นบ่แม่นสเปค
แม่เฒ่าแล้วบอกให้เอาอันนะเมื่อให้น้องกินกับบ่เมื่อ
สเปคเพิ่นน่ะพวกเขาบ่ แม่น
สเปคเพิ่นน่ะผัวเขาว่าซั่นคือเป้าหมาย
ก้านย่างก้านย่างกับผู้ในโลด
ระวัง
บางเด้อหักษาดีๆเด้อผู้ใดมีผัว
คอยคอยเพิ่นก็บ่แม่นสเปคนะ ได้นั่นบ่
ผัวเฮาก็เป็นสเปคเพิ่น
บ่บ่แม่นบ่ ได้จังฮู้
นางนางชอบใหญ่ๆพี่น้องเอ้
ต้องแบบ
บ
ย
่ สูงยาวพอด้วย
เป็นเงาเขาดูอ่ะโลด
บาดแสดงว่าพอน้องมิ้นนี่ก็
ตัดทิ่มแล้วเฮา
บ่มีสิทธิ์แล้ว <laughs> พอน้องมิ้นก็บ่มีสิทธิ์แล้วว่าซั่น
บ่แม่นสเปคซะจ้อยใกล้ยังบ่ได้
อืม ขายบ่ขาดแล้วพอน้องมิ้นนี่ก็ดิ
ขายของเฮานะ
อืม
ถ้าจอยบ่เอา
หาจ่อยบ่เอาซะ
สเปคเพิ่นต้องสูง
แต่ขนาดแม่มินนี่ยังสิหาขอบอกแม่นใหม่
อ้าวบอกไปอีกแล้วบาดนี่
พี่น้อง
อืม
งานเข่าอีกแล้ว
งานเข่าอีกแล้วคอย
<laughs> งานเขาอีกแล้วจัน
ถ้าจอยก็เอาเมียก็สิทิมบานนี่ตายโลด
หนูหน่อยมัน
บ่มีผู้ดำหน้าให้แต่แท้ๆ
โอ้ยหัวดำหน้าซอยแท้ๆพี่น้อง
เออ อันบ่มีผู้ดำอีหลีก็โทรหาทั้งนั้น นี่แหละทั้งทีมนั่นงาน ยูทูบเบอร์เฮาพี่แหละ
โทรหาทีมงานเนาะ อืมซอยเนาะ
เออ ไปซอย สองมือสามมือสิบ่แล้วบ่กล้าสี่ตา
ทางนี้นะคอน้ำทางนี้
ฮะ
ดำพร้อมเรื่องพร้อม
อ้าว
คอน้
เจ้าบ่แม่นทีมงานยูทูบเบอร์ตีเดียวนี่จะขอนำน่ะ
กาเมื่อ
ขอไปซอยบ่
บ่ได้นะบ่าว คันคนบ่แม่นคนกันเองนะมันก็เว้ากันยากได้ไปกะ
อ้าว
ไม่
น้องแคทใส่เลยเด้อพี่น้อง
งานเข่าอีกแล้วคือมาลายมือในเฮานี่
งานเข้าแล้วว่าซั่น อืม
มันบ่แม่นคนกันเองมันก็เว้ากันยากเกิดได้ำดำพอกเรื่องพอกค่ะ
อืม อืม อ้าว ดำผอมเดืองผอมจากแบบใด
อย่าไปเกี่ยว ทั้งเกี่ยวทั้งดำมาจากน้ำลายถงนะปีนี้นะ
อืม อ้าวทงเดียวพอ
เมื่อย
เอาทงเดียวละพอ
โพดอันนี้ได้เนาะ
อืม
กล้าเอาเมื่อแต่บ้านโนนสูงกับเฮาได้นำไปดำ จังแล้ว
โพดโพ พี่น้องเอ้ย กะเฮากับประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางกลางมีแต่หญ้า หากเคยล่าดอกเป็นคนหวานนะว่าซั่น เคยกลางอ่ะเพิ่นบ่ได้หวานตานี้เพิ่นว่าคันตาห่างนะบ่แม่นเพิ่นหวานว่าซั่น <laughs>
บ้านปัดอ่างเบิดกูตา
คันตาทีๆนะแม่นเพิ่นหวานเองเพิ่นว่า คันตาหญ้าหลายนี่มันเคยล่าหวานว่าซั่น เอ้ยแนวได้ก็แนวแหละพี่น้องเอ้ย ได้ก็มันเบิดไปละสองตานี้อะไรนี่นะ ตาที่สามกับตาเทิงน่ะก็ครึ่งเลยรวมกันน่ะ แม่นแต่ว่าหน้าไม่เท่ากะอัน ก็จะครึ่งเลยได้นี่เนาะพี่อาดา
เพิ่งและทงนะ
แน่ครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยดำมือเดียวครึ่งทงพี่น้องเอ้ยถ้าแม่นว่าได้ก้าในห้วยเนาะ ถ้าแม่นว่าเฮาลกก้าได้วัน ฮะ ยัง อ้าวลูกพี่ยังบ่ครึ่งว่าซั่น
ครึ่งทงเดียว
อืม ครึ่งทงนี้ว่าซั่น
มันครึ่งหมดสามทงไหน
โอ้ยทางโน้นมันบ่เปลืองดอกประมาณสองร้อยก็เรียบร้อย
นี่นะ ฮะ
แค่นู้น
ถ้าแม่นว่าเฮาได้ก้าวันนี่เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยนี่แหละ
เนาะอืม
มีแต่ดำ
แม่นมีแต่ดำหลายคนเด้ บ่แม่นฮอดเศร้ากว่าผู้ว่ามันเนาะ
ปีก่อนจ้างลกเบิดหาตาได้กะพันสี่ ปีนี้ได้บ่แม่นได้แต่สี่ร้อยจริง
บ่กล้าปีนี้ดำบ่เปลือง อืม
บ่ถึงได้ลกได้ไปจังมัด จักแล้วจะเฮากับบ่ได้นับ
บ่ได้นับมีแต่มาเอาไปเลย กล้าดำบ่เปลืองเนาะ กล้ามันพอดีดำ อ่าพี่น้อง หมูแม่แม่น้องวี่ผัดสิกัดกันกินเลยเสียงเออกะเออกะ
ตามหา
<laughs> เสียงหมูห้องผู้เจ้าสนั่นแต่ผู้เจ้ายังลกกะตั้งพี่ลูกก็นั่งลกผู้ อืมใส่กันเลยสามแม่ลูก
เว้ยบอกแม่มึงหมูกินกัน
<laughs> ผู้เจ้าก็หัวอีกได้ <laughs> ผู้เจ้าหัวอีกได้พุ่นน่ะบาดผู้อ้ายพันน้อยผู้น้องพันใหญ่
แนวมาจะใช้กับข่าวนี่บ่พี่น้อง น้ำมาไปเมียนกระติกกูดำ
นี่นะ อันนี้แนวมาจากเมตาเขานั่น
โอ้ยเป็นตาจากได้แนวโต
อยากได้แนวก็มาเอาโลดน้ำเมทาอุ อืม
ขอกะมึงแล้วมาเห็นแนว
อืม <laughs>
แม่ต้าเอ้ย
ฮะ พี่น้องเอ้ย
ปีหน้าแล้วไม่ข่อยเนี่ยเด้อกะนี่
เอากะผัวเอาเข่ากันยังดีอยู่
เออค่ะโอนี่เอาสองสอบลูก
อืม ปะ
จิตใจมันนะครับ
พี่น้อง ติดใจ
ถือใจลายแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย
ถือใจร้ายประสดพี่น้องเอ้ยเอาท้องสอบประสัน
หน่อยสองสอบนะ เอานะ
พอน้องมิ้นมาเอาว่าเนาะ
บ่เฮาบ่เอาเฮา
อ้าวพอน้องมิ้นบอกเอาประสันละอับ
เอา ได้โตก็ได้คือกันปีนี่
ฮะ
ฮะ
โตก็ได้คือกัน
พอน้องมิ้นว่าจะบ่เอาแน่บ่บ่เอาประสัน
ว่าว่าสิบ่เอาอยู่พี่น้อง
มันแห้งหลักได้ไปก่อนแล้วไปหวานเรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
วานเรียบร้อย
เออ
ปาด
จ้างหนึ่ง
หวานแหละ
บาทละสองบาท
พี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ยนี่ก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องอำลาพระจากเลยพี่น้องมัดกะเฮากะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ยังได้เบิ่งฮอดบ่หาสิมัดเนาะกับส่วนนั่นพี่น้องเอ้ยอ้าว
ลี่ลี่
อืม อืมคนโลกะเฮากะเมื่อทยอยเมื่อนำเลยพี่น้องเพราะว่ามันใกล้เนาะ บ้านใกล้กับเมื่อนำแม่ตากับบ้านใกล้เนี่ยอยู่พี่น้องกะสิได้เมื่อคือกันพี่น้องเอ้ย
ได้เมื่อแล้วพี่น้อง
แม่น แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อแม่ตาขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
ผ้าดังเด้อพี่น้องผ้าดังเด้อ
ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมิดน้ำในเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณลวงหนาเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุขคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อหน้าอีกมื้ออื่นอีกพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่หม่องเก่าที่เก่าเวลาตอนตอนเช้าคือเก่าเนาะพี่น้องเท้าค่ำพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นน่ะโทรปลุกแม่ต้าเนี่ยเด้อแม่ต้าน่ะรู้สึกว่ามาแต่เด็กแต่เด็ก
อ้าว <laughs> พี่น้องขอลาพี่น้อง